ไป เริ่มต้นใหม่ครับผมอาสวัสดีอีกรอบหนึ่ง วันนี้เราจะพาไปขึ้นเขาครับโอ้มีนักวิ่งด้วยว่ะ แม่ อ้าวสวัสดีครับ แม่ หมอเจอหมอหมอมาวิ่ง เมื่อก่อนปั่นจักรยานกับหมอประจำโอ้โหหมอเก่งมากมาก โอ้โหแกมีรถหลายแบบนะ รถพับแกนี่โอ้โห วิ่งสามแปดสามเก้าสี่สิบนะเราตามนะโอ้โห ขี่แทบลากเลยเมื่อก่อนนะ เสือหมอบแกก็มีเสือภูเขาแกก็มีแกมีครบหมดอะ เมื่อก่อนก็ไปแข่งงานแข่ง ใจเกินร้อยกับแกไปบ่อย <laughs> ขึ้นรถไปกับแกแหละว้า เนี่ยโม้โม้ใหญ่เลยกูนี่โม้ใหญ่ วันนี้เราจะมาปีนเขาครับผม เขาอยู่ต่อหน้าเราแล้ว ไม่ได้ขึ้นมา ครึ่งปีได้ นะน่าจะประมาณนั้น ส่วนมากวิ่งแต่ทางลาบนะ ภูเขามันจะห่างจากบ้านผมประมาณเขาลูกเนี้ยต่อหน้าเนี่ย ไม่รู้จะเห็นวัดไหมเนี่ยโอ้โหกล้องมันจะเห็นไหมเนี่ย เฮ้ยกดกดสักหน่อยดิ แม่จะเอาไปทำปกครับผม โอ้ ปั่นแค่นี้ก็ขี้ลากแล้วกูเนี่ย โอ้ ไอ้ห่าแค่นี้ก็หอบแดกแล้ว เฮ้ย สายรัดกล้องมันมันรัดไว้ที่ตัว มันวัดมันรัดไว้ที่อก รัดไว้ที่อก การหายใจก็ยากลำบาก มันหายใจได้ไม่เต็มปอดอ่ะ เขาเรียก ตากล้องมือใหม่อ่ะ ก็อยากมีแบบ อารมณ์แบบว่าถ่ายจักรยานบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม เอาน่าจะถึงเขาแล้ว กูจะขึ้นไหวไหมเนี่ย ความชันเท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่าไม่มีที่วัดเลย โอ้แต่ทีนี้จะกดให้ถึงสี่สิบก็ไม่ถึง หอบแดดก่อนนะครับ แม่ เอาแล้ว เข้าเขตแล้วกำลังจะปีนทางชันซะแล้ว พอพูดถึงไหนวะตะกี้นี้กูลืมไปแล้ว บอกอ๋อจากทางขึ้นเขาลูกนี้ โอ้ลืมเปลี่ยนเกียร์โอ้ชัน เอ๊ะลืมอีกแล้ว บอกจากบ้านมาถึงเขาลูกนี้มันประมาณสิบแปดโลสิบแปดโลสิบแปดสิบเก้าโล โอ้ หอบแดกเลยยังไม่ได้ไปไหนแล้วกูหอบแดกแล้ว โอ้คุณเปลี่ยนเกียร์เป็นไหมนะกูเนี่ย โอ้ สโลไลท์กันเลยทีเดียว ค่อยๆขึ้นไปไต่ขึ้นไป โอ้ เฮ้ยมันจะมองเห็นไหมเนี่ยกล้องมันจะเห็นว่ามันชันไหมเนี่ย โอ้ยโดเอากูแล้วเอากูแล้ว เอากูแล้วไม่ได้มานานจัด กะระยะไม่ถูก โอ้ ไอ้ที่สำคัญ ไม่ได้เอาเสือภูเขามาขึ้นอย่างเงี้ย โอ้โห เป็นสิบปีแล้วมั้งครับส่วนมากจะปั่นแต่เสือหมอบขึ้นมาเส้นเนี้ย โหนี่กะไม่ถูกระยะไม่ถูกเลยเฟืองเฟืองใส่มั่วหมดเลย โอ้ย ลืมอารมณ์ไปเล่นเสือภูเขาขึ้นขึ้นเขาเนี่ย โอ้ยโอ้ย เหี้ย โอ้ย ให้หากล้องมันจะเห็นเหมือนอย่างที่เราเห็นเมื่อนั้น โอ้ย ชิโต้ ชันชิบหาย กูลืม หาเกียร์ก่อนโอ้ย เรียบร้อย โซ่กระเด็นนะ เฮีย งานงอกกูแล้ว
ความรักความเมตตา